สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่แขจะมาเล่านิทาน ทุกคนคะ ทุกคนมีเพื่อนสนิทกันไหมคะ เพราะเรื่องที่แม่แขจะเล่าในวันนี้เกี่ยวกับคำว่าเพื่อนนะสิคะ งั้นเรามาฟังกันเลยดีกว่า กับนิทานเรื่อง สองสหายกับหมี ก้ากับแก่น ชายสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งทั้งสองก็ได้ชวนกันไปเดินเที่ยวเล่นในป่าใหญ่ แต่ระหว่างทางในป่านั้นทั้งสองก็ได้พบเจอกับหมีตัวโตสีน้ำตาลที่กำลังหิวโซตัวหนึ่ง ซึ่งหมีใหญ่นี้ก็ได้เดินตรงมาที่ตรงก้ากับแก่นยืนอยู่ และทันใดนั้นเอง แก่นก็รีบวิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ปีนหนีขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แก่นปล่อยทิ้งให้เพื่อนของเขาไว้ด้านล่างเพียงลำพัง ก้าเองก็ตกใจและก็กลัวมากเหมือนกัน แต่ก้าไม่รู้จะหนีไปทางไหนดี เพราะตอนนี้หนีไปก็ไม่ทันแล้ว เพราะหมีตัวโตใหญ่กำลังเดินเข้ามาใกล้ทุกที ก้าจึงตัดสินใจแกล้งนอนตายใต้ต้นไม้ตรงนั้นเลย เมื่อหมีเดินมาถึงตรงที่ก้า นอนแกล้งตายนั้น หมีก็ได้ยื่นจมูกเข้าไปใกล้ๆก้า แล้วก็ดมกลิ่นของเขาอยู่สักพักหนึ่ง หมีตัวโตใหญ่นั้นก็ได้คำรามเสียงดังออกมา แล้วก็เดินคอตกเข้าไปในป่าลึกตามเดิม ทุกคนคะ รู้ไหมว่าทำไมหมีถึงไม่กินก้าล่ะ เพราะธรรมชาติของหมีก็คือหมีจะไม่กินเหยื่อที่ตายแล้วนั่นเองค่ะ และหลังจากที่หมีตัวโตใหญ่นี้ได้เดินกลับไปในป่า แก่นที่อยู่บนต้นไม้ใหญ่ก็ได้ปีนลงมาด้านล่าง แล้วก็ถามเพื่อนว่า ก้าก้า เมื่อสักครู่เนี้ยหมีตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ เขาพูดอะไรกับเจ้าหรอ ก้าที่นอนแกล้งตายก็ได้ลุกขึ้นมา แล้วก็ตอบเพื่อนไปว่า อ๋อ หมีตัวนั้นน่ะ มันบอกกับข้าว่า อย่าได้เดินร่วมทางไปกับคนที่ทิ้งเพื่อน แล้วก็หนีเอาตัวรอดแต่เพียงผู้เดียวเป็นอันขาดนะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน กับนิทานเรื่องนี้ ถ้าเราเป็นก้า เราจะคบแก่นเป็นเพื่อนดีไหมคะเนี่ย ค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนแท้ต้องไม่ทิ้งกันในยามลำบากนะคะ และนิทานเรื่องต่อไปที่แม่แขจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง จะเกี่ยวกับความโลภค่ะ ความโลภคืออะไรคะ ความโลภคือความอยากได้ที่ไม่รู้จักพอนั่นเองค่ะทุกคน งั้นเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ กับนิทานเรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเรื่องเล่าว่า มีชายยากจนคนหนึ่ง ได้เลี้ยงห่านเอาไว้เพื่อที่จะได้เก็บไข่ไปขายแลกกับเงิน วันหนึ่งชายผู้นี้ก็เข้าไปเก็บไข่ในเล้าตามปกติ แต่วันนี้เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีไข่อยู่ฟองหนึ่งได้ส่องแสงสีเหลืองแวววาว และเมื่อเขาหยิบไข่ฟองนั้นขึ้นมาดู เขาก็รับรู้ได้ทันที พร้อมกับดีใจไปด้วยว่า เฮ้ย นี่มันไข่ ใช่ นี่มันไข่ทองคำค่ะ และหลังจากนั้นห่านตัวนี้ก็ได้ออกไข่ทองคำให้กับชายผู้ยากจน ทุกเช้า ทุกเช้า เวลาก็ผ่านไป ชายผู้ยากจนคนนี้ก็ได้ร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐี แต่ชายคนนี้เขายังไม่พอในสิ่งที่เขามี เขาอยากที่จะร่ำรวยและมีทรัพย์สินเงินทองให้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้อีก ชายผู้นี้ก็เลยครุ่นคิด ว่าในตัวห่านของเขาเนี่ยจะต้องมีไข่ทองคำในท้องเยอะแยะมากมายแน่ๆ พอเขาคิดอย่างนั้นปุ๊บ เขาก็เข้าไปในครัว เขาก็เข้าไปในครัวไปทำอะไรคะ เขาตัดสินใจที่จะใช้มีดผ่าท้องของห่านออกมาดู เพราะว่าใน เพราะว่าเขาคิดแล้วว่าในท้องของห่านจะต้องมีอะไรเอ่ย มีไข่ทองคำมากมายแน่ๆ แต่ปรากฏว่า เขาก็ต้องผิดหวังอย่างมากเลย เพราะว่าเขาไม่พบไข่ทองคำในท้องของห่าน แม้แต่ฟองเดียว ซึ่งในขณะนั้นห่านของเขาก็ตายแล้ว แล้วก็ไม่สามารถออกไข่ให้กับเขาได้อีกแล้วด้วย ชายคนนี้จึงรู้สึกผิด แล้วก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก ที่เขาทำให้ห่านของเขาตาย ด้วยความคิดที่ไม่รู้จักพอของเขาเอง ทุกคนคะ สงสารเจ้าห่านน้อยตัวนี้จังเลย และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ความโลภย่อมทำให้สูญเสียในสิ่งที่เคยมี ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับนิทานสอนหนูน้อยให้เป็นเด็กดี พร้อมคติสอนใจ แม่แขฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่แขด้วยนะคะ YKJ Channel สวัสดีค่ะ
พวกเราเราสามก็มามีใจน้องกันและจูเนียร์